สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าจะมาเล่าประวัติอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ค่ะ พูดถึงอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ เชื่อว่าทุกคนคงคิดถึงสงครามโลก การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าก็จะมาเล่าประวัติอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ให้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ เมื่อปีคริสตศักราช 889 ค่ะ เมื่อวันที่ 20 เมษายน ฮิตเลอร์นะคะ ถือกำเนิดที่เมืองเบเรนา ประเทศออสเตรเลียค่ะ เป็นบุตรของนายอารัวฮิตเลอร์ และนางคาราฮิตเลอร์ค่ะ เขาเป็นบุตรคนที่ 4 นะคะ จากทั้งหมด 6 คน แต่พี่ทั้ง 3 คนของฮิตเลอร์ กุสตาฟ ไอดา และออตโต เสียชีวิตตั้งแต่เป็นทารกค่ะ คศ 1894 นะคะ ครอบครัวค่ะ ได้ย้ายไปยังเลอองดิงค่ะ พ่อของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้เกษียณ และประกอบอาชีพเล็กๆ ในปีต่อมาค่ะ ฮิตเลอร์นะคะ เข้าศึกษาที่โรงเรียนที่ฟิชฮัม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ เป็นเด็กเรียนเก่งค่ะ จึงได้รับการไว้วางใจให้เป็นหัวหน้าห้อง เป็นคนรักศิลปะ และนั้นนะคะ ก็เป็นเหตุให้ผลการเรียนของเขาตกลงค่ะ จึงทำให้ทะเลาะกับพ่ออย่างรุนแรง คศ 1897 ครอบครัวฮิตเลอร์นะคะ ย้ายไปลัมบัก อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เข้าศึกษาที่โรงเรียนคาทอลิกแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ ในวัย 8 ขวบ เข้าเรียนร้องเพลง ร่วมอยู่ในวงประสานเสียงของโบสถ์ และกระทั่งเขาวาดฝันว่าตนจะเป็นนักบวชค่ะ คศ 1898 ครอบครัวฮิตเลอร์นะคะ กลับไปอาศัยณเลอองดิงอย่างถาวรค่ะ การเสียชีวิตของน้องชายเอ็ดมุนนะคะ มีผลกระทบต่อฮิตเลอร์อย่างมาก จากที่เคยเป็นเด็กที่มั่นใจ เข้าสังคม และเป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยม ฮิตเลอร์นะคะ เป็นเด็กอารมณ์ขุ่นมัว เฉยชา และบึ้งตึงค่ะ มีปัญหากับบิดาและครูอย่างต่อเนื่อง คศ 1900 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ อยากเข้าศึกษายังโรงเรียนมัธยมคลาสสิก และจบมาเป็นศิลปิน แต่ก็ไม่เป็นดังที่หวังค่ะ พ่อส่งอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ ไปเรียนที่โรงเรียนอาชีวะ ทำให้เขานะคะ ยิ่งกลายเป็นเด็กเกเรมากขึ้น เพียงเพื่ออยากให้พ่อนะคะ ปล่อยเขาทำตามความฝันของตนเองค่ะ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ เริ่มหลงใหลในลัทธิชาตินิยมเยอรมันตั้งแต่เยาว์วัย เนื่องจากวันเด็กเขาพบหนังสือภาพเกี่ยวกับสงครามฝรั่งเศส ปรารัสเซีย ในบรรดาสมบัติส่วนตัวของพ่อ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ แสดงความเคารพต่อเยอรมนีเท่านั้น แม้ราชวงศ์ฮับบูร์กนะคะ และการปกครองเหนือจักรวรรดิที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติจะเสื่อมลงก็ตามค่ะ ฮิตเลอร์และเพื่อนของเขาใช้คำทักทายภาษาเยอรมัน ไฮ และร้องเพลงชาติเยอรมันค่ะ แทนเพลงชาติจักรวรรดิออสเตรียค่ะ คศ 1903 พ่อของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ เสียชีวิตกระทันหัน พฤติกรรมของฮิตเลอร์ที่โรงเรียนอาชีวะยิ่งเลวร้ายหนักขึ้นไปอีกค่ะ แม่เขานะคะจึงอนุญาตให้เขาลาออกในปีถัดมา อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ลงเรียนที่เลอันซูเลอร์ในสเทเยอร์ค่ะ และทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ แต่เขาก็ไม่แสดงความทะเยอทะยานในการเรียนต่อ หาอาชีพให้กับตนเองสำหรับอนาคตค่ะ คศ 1905 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้ย้ายมาอยู่กับป้าที่เวียนนา เขาทำงานเป็นกรรมกรชั่วคราว และเป็นจิตรกรขายภาพวาดสีน้ำค่ะ ต่อมาอีก2ปีนะคะ แม่ของเขาค่ะ ก็เสียชีวิตลง อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ จึงย้ายไปอยู่ในที่พักคนไร้ที่บ้านค่ะ และในปีถัดมานะคะ เขาได้ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านพักชายรับจ้างยากจนเวียนนาค่ะ ในขณะนั้นนะคะ มีกลุ่มต่อต้านศาสนาเชื้อชาติอยู่เยอะมาก นายกเทศมนตรีประชานิยมใช้วาทศิลป์เกลียดชังยิวรุนแรงเลยค่ะ เพื่อประโยชน์ทางการเมือง และมีข่าวลงหนังสือพิมพ์มากมาย ความเกลียดชังยิวครั้งแรกนะคะ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เกิดในเวียนนา คือเพื่อนสนิทของฮิตเลอร์แทงข้างหลังใส่ร้ายเขาว่าเป็นผู้เกลียดชังยิวที่ยืนยันแล้วค่ะ ทำให้เขานะคะเชื่อถือไม่ค่อยได้ คศ 1914 ค่ะ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เข้าเป็นอาสาสมัครในกองทัพเยอรมัน และเข้าเป็นแนวหน้าของกองทัพเยอรมันค่ะ เข้าร่วมรบนะคะในสงครามโลกครั้งที่1 ในตอนนั้นฮิตเลอร์นะคะยังเป็นแค่พลทหาร เขาอยู่ในหน่วยรบแนวหน้าค่ะ เขาเฉียดตายหลายครั้งนะคะ แต่ก็รอดมาได้ ในไม่นานด้วยความกล้าของเขาทำให้เขาได้ติดยศ10 ตรีค่ะ เขานะคะอธิบายสงครามว่าเป็นประสบการณ์ยิ่งใหญ่ที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ และได้รับยกย่องจากนายทหารผู้บังคับบัญชาสำหรับความกล้าหาญของเขา ประสบการณ์นี้นะคะส่งผลให้ฮิตเลอร์เป็นผู้รักชาติเยอรมันอย่างหลงใหลค่ะ แต่รู้สึกช็อกนะคะ เมื่อเยอรมนียอมจำนนเพราะถูกหักหลัง โดยผู้นำพลเรือนและพวกมาร์กซิสต์จากแนวหลังค่ะ คศ 1916 สนธิสัญญาแวร์ซายกำหนดให้เยอรมนีต้องสละดินแดนหลายแห่งค่ะ เศรษฐกิจตกต่ำ สังคมและการเมืองในเยอรมนีนะคะ ได้รับผลกระทบจากสงคราม ซึ่งทำให้เกิดความกดดันนั้น ทำให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เกิดอุดมการณ์รักชาติค่ะ และเริ่มปลุกระดมชาวบ้านให้สู้ ด้วยอุดมการณ์อันแรงกล้านะคะ ทำให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ เริ่มเป็นที่รู้จักในวงแคบค่ะ และเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตการเมืองของฮิตเลอร์ คศ 1919 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่การข่าวของหน่วยคอมมานโดลาดตระเวนไรช์สเวห์ค่ะ เพื่อมีอำนาจบังคับทหารอื่นค่ะ และเพื่อแทรกซึมพรรคกรรมกรเยอรมัน และเขานะคะก็ทำสำเร็จค่ะ เมื่อสมาชิกทั้งหมดประทับใจกับทักษะวาทศิลป์ของฮิตเลอร์ เขานะคะจึงถูกเชิญและเป็นที่ยอมรับ เป็นสมาชิกพรรคคนที่ 55 และต่อมาได้เป็นหัวหน้าพรรค คศ 1921 ค่ะ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะปราศรัยโจมตีสนธิสัญญาแวร์ซายน์ นักการเมืองคู่แข่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกมาร์กซิสต์และยิวค่ะ ต่อผู้ฟังจำนวนมากกว่า 6,000 คนในมิวนิก ซึ่งได้ผลดีนะคะ และได้รับการยอมรับทั่วไป ไม่นานฮิตเลอร์ก็มีชื่อเสียงในทางไม่ดีจากความเอะอะโวยวาย ต่อมาอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้เป็นหัวหน้าพรรคนาซีค่ะ โดยพรรคนาซีนะคะในยุคฮิตเลอร์มีนโยบายต่อต้านชาวยิวและลัทธิสังคมนิยมค่ะ คศ 1923 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ พยายามก่อการปฏิวัติ แต่ไม่สำเร็จจึงถูกตัดสินจำคุก ในระหว่างจำคุกนี้นะคะ เขาได้เขียนหนังสือที่มีชื่อว่าการต่อสู้ของข้าพเจ้าค่ะ ไมคัมนะคะ ได้รับการตีพิมพ์2ครั้ง ขายได้ประมาณ 228,000 เล่มค่ะ ส่วนในปีคศ 1933 ซึ่งเป็นปีที่ฮิตเลอร์เข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขายได้ 1 ล้านเล่มค่ะ คศ 1924 นะคะ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ถูกปล่อยตัวออกมาก่อนกำหนดค่ะ และเริ่มดำเนินกิจกรรมการเมืองต่อ แต่ถูกกฎหมายสั่งห้ามปราศัยในที่สาธารณะค่ะ แต่การห้ามนี้นะคะไม่เป็นผล ฮิตเลอร์สั่งลูกน้องในพรรคให้จัดการและขยายพรรคแทนค่ะ คศ 1929 ผลกระทบในเยอรมนีนั้นนะคะเลวร้ายมาก หลายล้านคนตกงาน และธนาคารหลากหลายแห่งต้องปิดกิจการค่ะ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะฉวยโอกาสจากเหตุการณ์ฉุกเฉิน เพื่อเรียกเสียงสนับสนุนแก่พรรค พวกเขานะคะสัญญาว่าจะบอกเลิกสนธิสัญญาแวร์ซายน์เสริมสร้างเศรษฐกิจและจัดหางาน ในการเลือกตั้งในเยอรมนีนะคะ พรรคนาซีได้รับเลือกตั้ง 230 ที่นั่ง จาก 608 ที่นั่งค่ะ ในสภาขณะนั้น ทำให้อำนาจฮิตเลอร์นะคะมีสูงขึ้น คศ 1933 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อมีอำนาจควบคุมเต็ม เหนืออำนาจนิติบัญญัติและการบริหารแล้ว อดอล์ฟ ฮิตเลอร์และพันธมิตรทางการเมืองของเขา เริ่มการปราบคู่แข่งการเมืองที่เหลืออย่างเป็นระบบค่ะ พรรคสังคมประชาธิปไตยถูกยุบตามพรรคคอมมิวนิสต์ และสินทรัพย์ทั้งหมดถูกยึดค่ะ คศ 1933 สหภาพแรงงานทั้งหมดถูกบีบให้ยุบ และผู้นำถูกจับกุม บางคนนะคะถูกส่งไปยังค่ายกักกัน องค์การสหภาพใหม่ถูกจัดตั้งขึ้น โดยเป็นตัวแทนของคนงาน นายจ้างและเจ้าของบริษัท ทุกคนเป็นกลุ่มเดียวค่ะ สหภาพแรงงานใหม่นี้นะคะ สะท้อนแนวคิดชาติสังคมนิยมของฮิตเลอร์ค่ะ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ กดดันให้พรรครัฐบาลผสมลาออก และพรรคนาซีของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ได้รับประกาศให้เป็นพรรคการเมืองชอบด้วยกฎหมายพรรคเดียวในเยอรมนีค่ะ ข้อเรียกร้องของ SA นะคะ ให้มีอำนาจทางการเมืองและการทหารเพิ่มขึ้น สร้างความกังวลอย่างมากเลยค่ะ ในหมู่ผู้นำทางทหาร อุตสาหกรรมทางการเมือง อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ สนองนะคะ โดยการกวาดล้างผู้นำ SA ทั้งหมดค่ะ คศ 1934 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ ตั้งเป้าหมายจำกัดคู่แข่งการเมืองคนอื่น เช่นเกกอร์ สทรัสแซ และอดีตนายกรัฐมนตรี คุณฟอร์ชไลแชร์ ร่วมกับคู่แข่งการเมืองของฮิตเลอร์จำนวนหนึ่ง ถูกล้อมจับกุมนะคะ และยิงทิ้ง ขณะที่ประชาคมระหว่างประเทศและชาวเยอรมันบางคน ตระหนกต่อการฆาตกรรม ชาวเยอรมันหลายคนนะคะ มองว่าฮิตเลอร์กำลังฟื้นฟูระเบียบ คศ 1934 ประธานาธิบดีฟอนถึงแก่อสัญกรรมค่ะ 1 วันก่อนหน้านั้นนะคะ คณะรัฐมนตรีได้ผ่านกฎหมาย ให้มีผลใช้บังคับ เมื่อฮินเดนบูร์กเสียชีวิต ซึ่งล้มล้างตำแหน่งประธานาธิบดีและรวมอำนาจของประธานาธิบดีกับนายกรัฐมนตรี อดอล์ฟ ฮิตเลอร์จึงควบคุมตำแหน่งประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี ประมุขของรัฐค่ะ และผู้บัญชาการทางทหารสูงสุด หรือที่เรียกกันว่าฟือเลอร์ค่ะ คศ 1935 ในฐานะประมุขแห่งรัฐ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ ก่อตั้งกองทัพอากาศขึ้นอย่างเป็นทางการ และเป็นผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุดด้วยค่ะ การมอบสัตย์ปฏิญาณของทหาร และการาสีตามประเพณี ถูกเปลี่ยนเป็นการยืนยันความภักดีต่อฮิตเลอร์โดยตรง มากกว่าตำแหน่งผู้บังคับบัญชาการสูงสุดค่ะ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ ในตำแหน่งประธานาธิบดีกับนายกรัฐมนตรี ได้รับการอนุมัติโดยการลงประชามติ ซึ่งได้รับเสียงสนับสนุนนะคะ 90% ของผู้ออกมาใช้สิทธิ์ค่ะ คศ 1938 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ บีบให้รัฐมนตรีสงคราม จอมพลบรอมแบ็กลาออกค่ะ และดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดแทนบอมแบ็ก ดังนั้นนะคะ จึงสามารถบังคับบัญชากองทัพได้โดยตรง เขาเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีสงครามกับโอแบร์คอมมานโดแดเวมัก กองบัญชาการทหารสูงสุดนะคะ หรือ OKW ค่ะ นำโดยพลเอกวินเฮมคาเทลค่ะ วันเดียวกันนะคะพลเอก 16 นายถูกถอดจากตำแหน่ง และ 44 นายถูกย้ายทั้งหมดค่ะ ถูกสงสัยว่าไม่นิยมนาซีพอนะคะ ต่อมาพลเอกอื่นอีก 12 นายถูกปลด มโนทัศน์หลักของนาซีคือแนวคิดความสะอาดเชื้อชาติ กฎหมายห้ามการสมรสระหว่างผู้ที่มิใช่ยิวกับเยอรมันเชื้อสายยิว ห้ามการจ้างสตรีมิใช่ยิวอายุต่ำกว่า 45 ปีในครัวเรือนยิวค่ะ กฎหมายกีดกันผู้ที่มิใช่อารยันจากประโยชน์ของพลเมืองเยอรมัน นโยบายสู่พันธุศาสตร์ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ มุ่งไปช่วยเด็กที่บกพร่องทางกายและการพัฒนา และภายหลังอนุมัติโครงการการุณยฆาตแก่ผู้ใหญ่ที่บกพร่องทางจิตและกายอย่างร้ายแรงค่ะ แนวคิดหลักการในไมคัมนะคะของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ทำให้มีดินแดนใหม่สำหรับการตั้งถิ่นฐานของชาวเยอรมันในยุโรปตะวันออกเพิ่มขึ้นค่ะ กำหนดให้ประชากรในยุโรปตะวันออกและสหภาพโซเวียต ส่วนที่ถูกยึดครองเนรเทศไปยังไซบีเรียตะวันตกค่ะ เพื่อใช้เป็นแรงงานทาสหรือสังหารทิ้ง ดินแดนที่ถูกพิชิตนะคะ จะถูกตั้งเป็นอาณาจักรนิคมของผู้ตั้งถิ่นฐานชาวเยอรมัน ฮิตเลอร์นะคะ ตัดสินใจสังหารชาวยิวและผู้ถูกเนรเทศอื่นค่ะ ซึ่งถูกพิจารณาว่าไม่พึงปรารถนา นโยบายของฮิตเลอร์นะคะ ยังส่งผลให้มีการสังหารชาวโปแลนด์และเชลยศึกโซเวียตค่ะ พวกคอมมิวนิสต์และศัตรูการเมืองอื่น พวกรักร่วมเพศ ผู้พิการทางกายหรือใจ ผู้นับถือลัทธิพยานพระยะโฮวา นิกายแอดเวนติสต์ และผู้นำสหภาพแรงงานค่ะ 1939 เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ภายใต้การนำของฮิตเลอร์ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทัพเยอรมันและฝ่ายอักษะ ญี่ปุ่นและอิตาลีนะคะ ได้ยึดครองยุโรปได้เกือบทั้งทวีปค่ะ ฮิตเลอร์ได้ใช้นโยบายด้านเชื้อชาติทำให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ซึ่งทำให้ผู้บริสุทธิ์นะคะ ตายไปอย่างน้อย 11 ล้านคนค่ะ โดยเป็นชาวยิวถึง 6 ล้านคน อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ เปลี่ยนแปลงเยอรมนีจากประเทศผู้แพ้สงครามโลกครั้งที่ 1 มาเป็นมหาอำนาจของโลกค่ะ เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำเยอรมันซึ่งมีอำนาจสูงสุดในยุโรปขณะนั้น และมีความรู้สึกว่าชนเผ่ายิวที่มีอยู่มากมายในเยอรมันประเทศของตน จะมาผสมพันธุ์กับเลือดเยอรมันทำให้ชาวเยอรมันมีเลือดไม่บริสุทธิ์ เป็นการขัดขวางการสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่ฉลาดเข้มแข็ง และมีความสามารถเหนือมนุษย์ด้วยกันอย่างนั้น ซึ่งต้องมีสายเลือดเยอรมันบริสุทธิ์ ต้องมีผมสีทองในตาสีฟ้า จึงสั่งจับยิวและยิปซีส่งไปยังค่ายกักกันเพื่อสังหารให้หมดสิ้น ในค่ายกักกันที่ใหญ่ที่สุด และมีชื่อเสียงว่าสังหารโหดชาวยิวมากที่สุดค่ะ อยู่ในโปแลนด์ ชื่อค่ายอัลชวิทซ์ค่ะ ค่ายแห่งนี้นะคะรองรับชาวยิวที่ส่งไปรอการประหารถึง 1,600,000 คน ในจำนวนนี้นะคะ ถูกสังหารด้วยการลมแก๊สพิษ และเผาในเตาเผาค่ะ ถึง 1,200,000 คน ที่เหลือนะคะ ถูกปล่อยให้อดตาย ป่วยตาย หรือยิงทิ้ง บนปากหลุมขนาดใหญ่ แล้วถีบศพลงหลุมค่ะ ระหว่างปีคศ 1939 และ 1945 มีหลายแผนในการลอบสังหารอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะคะ ส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการวาคิลี เคลาฟอน สตาเฟเบรก ติดตั้งระเบิดไว้ในกองบัญชาการแห่งหนึ่งของฮิตเลอร์ วอสปัสเซอร์ ที่รัฐเทนบุกฮิตเลอร์นะคะ รอดชีวิตอย่างหวุดหวิดค่ะ เพราะบางคนนะคะผลักกระเป๋าเอกสารที่บรรจุระเบิดไปข้างหลังขาโต๊ะประชุมที่หนักค่ะ อย่างไม่รู้เมื่อเกิดระเบิดขึ้น โต๊ะสะท้อนแรงระเบิดส่วนมากนะคะ ไปจากฮิตเลอร์ ภายหลังอดอล์ฟ ฮิตเลอร์สั่งการตอบโต้อย่างโหดร้ายค่ะ ซึ่งส่งผลให้มีการประหารชีวิตคนกว่า 4,900 คนค่ะ คศ 1944 ฝ่ายชนะขับไล่กองทัพเยอรมันถอยกลับไปยังยุโรปตะวันตก และสัมพันธมิตรตะวันตกกำลังลุกคืบเข้าไปในเยอรมนีค่ะ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์คิดว่าเยอรมนีกำลังแพ้สงคราม ฮิตเลอร์นะคะ สั่งการให้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางอุตสาหกรรมทั้งหมดของเยอรมนี ก่อนที่จะตกอยู่ในมือฝ่ายสัมพันธมิตรค่ะ โดยทำตามมุมมองของเขานะคะ ที่ว่าความล้มเหลวทางการทหารของเยอรมนี เสียสิทธิ์ในการอยู่รอดเป็นชาติ วันที่ 20 เมษายน วันเกิดปีที่ 56 ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เขามอบกางเขนเหล็กให้ทหารเด็กแห่งยุวชนฮิตเลอร์ค่ะ วันที่ 29 เมษายน ฮิตเลอร์นะคะ สมรสกับเอวาเบลา ในพิธีตามกฎหมายเล็กๆ และเขียนพินัยกรรมสุดท้ายของเขาค่ะ คศ 1945 วันที่ 30 เมษายน หลังจากการสู้รบถนนต่อถนนอย่างเข้มข้น เมื่อกองทัพโซเวียตนะคะ อยู่ในระยะ 1 หรือ 2 ช่วงตึกจากทำเนียบรัฐบาลไลฮิตเลอร์และเบราน์ทำอัตวินิบากกรรม เบราน์กัดแคปซูลไซยาไนด์ ฮิตเลอร์ยิงตัวตายด้วยปืนพกวันเทอร์ PPK 7.65 มิลลิเมตร เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติของฮิตเลอร์ ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ